เราก็ใส่หมดเลย นี่ค่ะ มันต้องเทแบบนี้
แม่ค้าเขาก็บอกอยู่ว่าให้ตำแต่พอทาน
ใช่ค่ะตำแบบนี้แล้วคนอื่นที่มาตำทีหลังเขาจะเอาพริกที่ไหนใส่ล่ะคะ
พวกเธอก็ใส่ของที่มันเหลืออยู่สิ
อุ๊ยคุณแม่คะคนดูบอกว่าให้กินโชว์คำนึงค่ะ
กินโชว์
CVM Film.
ส้มตำบุฟเฟ่จ้าตำใครตำมันตำกันเอาเองเลย
อะไรนะคะแม่ค้าตำบุฟเฟ่เหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นก็แปลว่าเราสามารถใส่ของทุกอย่างตามใจเราได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าตำมาแล้วต้องทานให้หมดนะคะ
ค่ะ
งั้นพวกเราขอลองตำเลยแล้วกันนะคะ
เชิญค่ะ
โยกกินเผ็ดไหม
เอาพริกเม็ดเดียวพอ
เม็ดเดียวมันจะแซ่บหรอ
เออนะฉันไม่กินเผ็ดแล้วก็ขนมจีน
โอเคได้
ปลาร้าแบบนัวๆนะเปรี้ยวๆด้วย
จัดให้เลย
โหน่ากินอยู่นะ
ใช่ค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะลองชิมดูสิโยก
หืมอร่อยอยู่นะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วแหละฝีมือฉันอืมแซ่บกินเยอะๆนะ
อืมถ้าไม่พอเดี๋ยวเราไปตำใหม่
ส้มตำจ้า ส้มตำบุฟเฟ่ต์เลยนะ มาตำกันเองเลยตำใครตำมันตำกันเองเลยจ้า
แกได้ยินใช่ไหมเยวาส้มตำบุฟเฟ่ตำเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้น
ได้ยินสิคะคุณแม่ content creator โนหนึ่งอย่างพวกเราไม่มาถ่ายถือว่าพลาดค่ะ
ดี งั้นเราไปเอาคอนเทนต์กันดีกว่า
ไปค่ะคุณแม่
ส้มตำบุฟเฟ่ต์สวัสดีค่ะ
ตำบุฟเฟ่อยากจะใส่อะไรเท่าไหร่ก็ได้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ ใส่เท่าไหร่ก็ได้ แต่ต้องตำให้พอดีตำมาแล้วต้องกินให้หมดนะคะ เพราะถ้ากินไม่หมดทางร้านเราจะคิดค่าปรับค่ะ
เออนะเออนะเอานี่เอานี่ตัง
ขอบคุณค่ะ ถ้ามีอะไรก็เรียกได้เลยนะคะ
ไปค่ะคุณแม่เอาเก็บแม่ด้วย ดูให้แม่สิแม่สวยหรือยัง
สวยแล้วค่ะคุณแม่ เหมือนดาราสาวท่านหนึ่ง
หืมปากหวานจริงๆลูกฉันมามาแม่พร้อมแล้ว
เอาแล้วนะคะ สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเข้ามากันให้ไวๆเลยนะคะ
ตอนนี้อยู่ไหนคะ
ตอนนี้จุ๋มอยู่ร้านส้มตำบุฟเฟ่ค่ะ ใครจะตามมาก็ตามมาเลยนะคะ พิกัดเดี๋ยวปักหมุดไว้หน้าไลฟ์เลยค่ะ
คนเข้ามาดูเยอะแล้วค่ะคุณแม่
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
เขาไลฟ์สดอยู่เหรอ
ก็น่าจะใช่แหละทรงนี้
เอาละค่ะสิ่งแรกที่เราควรจะใส่มันคืออะไรนะคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
คนดูตอบว่าพริกค่ะแม่
ถูกต้องนะคะ นี่ค่ะนี่นะคะพริกเต็มไปหมดเลย
ใครชอบทานเผ็ดบ้างคะ กดหัวใจรัวๆมาเลยค่ะ คนดูบอกว่าชอบทานเผ็ดกันเยอะเลยค่ะ
จุ๋มก็ชอบทานเผ็ดค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่หมดเลย นี่ค่ะมันต้องเทแบบนี้มันต้องใส่เยอะๆอย่างนี้
หูยคนดูเข้ามาเยอะมากเลยค่ะคุณแม่
คนดูชอบใช่ไหมคะเดี๋ยวรอดูกระจาดนี้ค่ะแต่ตอนนี้ตำครกนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะมันต้องตำให้ละเอียดแบบนี้มันจะได้แซ่บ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 นี่ค่ะนี่เดี๋ยวมีทีเด็ดให้ดูอีกนะคะ นี่ค่ะนี่นี่แล้วก็ใส่เลยค่ะ โอ้ยแซ่บ แล้วเราก็ตำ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 ค่ะ
นี่ป้าคะ ไม่ใส่มากไปเหรอคะ แม่ค้าเขาก็บอกอยู่ว่าให้ตำแต่พอทาน
ใช่ค่ะ ตำแบบนี้แล้วคนอื่นที่มาตำทีหลังเขาจะเอาพริกที่ไหนใส่ล่ะคะ
พวกเธอก็ใส่ของที่มันเหลืออยู่สิไม่เห็นจะยากเย็นอะไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คุณผู้ชมว่ายังไงบ้างคะ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ
แต่ของที่พวกคุณใส่ไป มันก็คือต้นทุนของทางร้านนะคะ ใส่แบบนี้แม่ค้าเขาก็เจ๊งสิคะ
เจ๋งจังอะไร ฉันก็ไลฟ์สดให้อยู่เนี่ย อีกไม่นาน ร้านนี้ก็จะดัง เดี๋ยวก็มีกำไรเยอะขึ้นเองแหละ
แม่คะเป็นหนี้บุญคุณพวกฉันด้วยซ้ำพวกเธอสองคนอย่ามายุ่งดีกว่าฉันจะไลฟ์สดต่อ
ต่อเลยค่ะคุณแม่
ได้เลยได้เลยท่านผู้ชม โทษทีนะคะเมื่อกี้แมงหวี่แมงวันมาตอมสงสัยจะฉุนพริก ถ่ายเลยลูกถ่ายเลยโอ้โห นี่ค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ส้มตำพริกร้อยเม็ดสูตรของป้าจุ๋ม นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูเทใส่ถาดเลยครกนี้เผ็ดซีดสะใจแน่นอน นี่ตามมาเลยค่ะท่านผู้ชม
อืมน้ำลายไหลน่ากินมากๆเลยค่ะคุณแม่ ดูค่ะดู อุ๊ยคุณแม่คะคนดูบอกว่าให้กินโชว์คำนึงค่ะ
กินโชว์
คำเดียวค่ะแม่ เอานะคะเดี๋ยวคุณแม่จะกินโชว์ค่ะ
<laughs> มาค่ะมาหนึ่งคำแค่นี้จิ๊บจิ๊บอยู่แล้วค่ะ <laughs> เอาแล้วนะคะ กินแล้วนะคะ
ใส่พริกเยอะขนาดนั้นน่ะ จะกินหมดหรือเปล่าน่ะ
อืมใช้ได้เลยค่ะแซ่บเลย
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่รอบหน้า บ๊ายบายค่ะ คุณแม่คะพวกเราใส่พริกกันไปเยอะขนาดนี้พวกเราจะกินหมดเหรอคะ
ไม่รู้ เผ็ดมากเออแม่ชาเลย
ไหนหนูลองชิมสิ
เอาดิลูก
เผ็ดไม่ไหวเผ็ดไม่ไหวเลยค่ะคุณแม่
ว่าแล้วว่าต้องกินไม่ได้
คุณแม่เผ็ดขนาดนี้เราจะกินหมดกันได้ยังไงอะคะ
นั่นน่ะสิแม่ว่าเรากินไม่หมดแน่
นั่นไงคะเอาไปให้สองคนนั้นชิมไหมคะ
กู๊ดไอเดีย นี่หนูหนูลองชิมส้มตำฝีมือป้าไหมจ๊ะ
อะไรกันคะป้า เมื่อกี้ยังว่าพวกหนูอยู่เลย
นั่นสิคะ อยู่ดีๆทำไมถึงพูดเพราะขึ้นมาซะงั้น
แหมหนูจ๊ะ มันเป็น character ป้านะจ๊ะ อย่าถือสาเลยนะจ๊ะ ลองชิมสักนิดแล้วจะติดใจ
ไม่เอาค่ะ
หนูก็ไม่เอาเหมือนกันค่ะ
ไม่ลองจริงๆหรอ
ไม่ได้หรอกค่ะ ใส่พริกเยอะขนาดนั้น พวกหนูคงช่วยคุณป้ากินไม่ได้หรอกค่ะ
เราไปกันเถอะค่ะคุณแม่ เราจะทำยังไงกันดีคะคุณแม่ เราต้องโดนปรับแน่ๆเลยค่ะ
เยวาแม่รู้วิธีเอาตัวรอดของพวกเราแล้ว ออกมาเลยลูก วางไว้เลยลูก
พวกคุณทำอะไรนะคะ พวกคุณกินอาหารไม่หมดก็เทลงกระเป๋าเหรอคะ
เออเปล่านะพวกฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นั่นมันกระเป๋าของฉันนี่
พวกเขาแอบเทส้มตำลงในกระเป๋าของคุณค่ะ
หืม ดูสิคะทุกคน อินโฟชื่อดังอักษรย่อจอจานคนติดตามก็เยอะแต่มันทำนิสัยแบบนี้เอาพริกเขาไปตำจนหมดแล้วเอามาใส่กระเป๋าฉันดูสิคะทุกคนดูดูดู
อย่าถ่ายอย่าถ่ายไปถ่ายที่อื่น
อย่าถ่ายแม่ฉันโอ้ยเจอที่ไหนอย่าให้เข้าร้านเลยนะคะดูสิคะนิสัยแบบนี้ใช้ได้ที่ไหน อายทำไมคะอายทำไมพอแล้วพอแล้วกล้าทำก็กล้ารับผิดสิคะ
ฉันยอมจ่ายค่าปรับให้ก็ได้
ทางร้านขออนุญาตคิดค่าปรับ ห้าพัน บาทนะคะ
แค่ห้าพันยอมจ่ายไปเถอะค่ะคุณแม่
ฉันยอมจ่ายให้ก็ได้
แต่ฉันคิดค่าเสียหายกระเป๋าของฉันเป็นเงินจำนวนหนึ่งแสนบาทค่ะ
หนึ่งแสน
คุณแม่คะตั้งหนึ่งแสนเลยนะคะ
กรุณาจ่ายเพื่อนฉันให้ครบทุกบาททุกสตางค์ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งความข้อหารักทรัพย์และทำลายทรัพย์สินของผู้อื่น
แจ้งความเฮ้ยคุณแม่คะเอายังไงกันดี
พวกเรายอมจ่ายให้ก็ได้ค่ะ แต่ขอเป็นผ่อนนะคะ แล้วก็ขออีกอย่างอย่าแจ้งความป้าเลยค่ะป้าขอร้อง
พวกคุณอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะคะ อย่าเห็นความใจดีของคนอื่นเป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง
จ้าป้าผิดไปแล้วป้าขอโทษ ป้าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วจ้า
คุณแม่คะเราแบบนี้เราจะโดนคนในโซเชียลว่าไหมคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเตรียมรับแรงกระแทกไม่ได้เลย
ไม่น่าทำเลยค่ะคุณแม่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ